สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม วันนี้ก็มาแวะทีมงานของเวิร์นคาสักหน่อยนะครับ เห็นผู้จัดการโพสต์ story มาส่งแมว2คันครับมาที่บ่อลูกนี้ แล้วก็มาแวะบ่อนี้อีกสัก ครั้งหนึ่งครับ เมื่อก่อนไปตักอยู่บ่ออื่นครับ วันนี้ก็รถยังเยอะอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ ดูนะจัดเต็มกล่องเลย งานรีบครับสู้กับฤดูฝนครับต้องจัดเต็มไว้ก่อนนะครับแบก อยู่กับ 320D โอ้โหดูเมื่อกี้ครับ ได้ใจมากเลยครับนะครับ ใช้งานจนคุ้มนะครับ ดูมาดูการ ตักใส่6ล้อกันนะครับว่าจะจัดหนักแค่ไหนครับ โอ้โห โยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับมุมมองครับฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นการงัดครับของแก อันนี้ก็กลับมาใช้บุ้งกีเดิมแล้วครับตอนนี้ โอ้ 1.3 คิวครับตอนนี้ ด้ามนะครับหมดแล้วนะครับด้านหลังนี้ก็ทำทรงมาใหม่นะครับ ไม่งั้นก็ผุหมดเลย เสียดสีกับดินนะครับลูกรังนี้โอ้กินจริงๆเลยกับเหล็กชอบจริงๆ คันนี้ครับจ่ายตังไปคุ้มเลยนะครับโอ้กับงานลูกรังครับ323 GC ครับโอ้โห นี่ก็ต้องยอมรับนะครับในแบรนด์ของแคทนะครับ กับลูกรังนี้สุดยอดมากเลยคัน Gen 2นี่ครับ323 GC โหทำมาได้โหสมเกือบสมบูรณ์แบบเลยครับ ทุกอย่างก็ต้องมีข้อ บกพร่องครับไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับทุกอย่างครับ มีดีก็ต้องมี ทางด้านไม่ดีบ้างครับ ไม่งั้นก็จะไม่เกิดช่างครับ โอ้ แล้วก็เต็มอุ้ม 1.3 ก็เต็มไปด้วยลูกหินนะครับ โอ้นี่ผมอยู่ใกล้กับรถมากเลยนะครับ ได้ฟังเสียงไปด้วยนะครับ สอง ในหัวสองคันนี้โอ้โหสุดโหดครับ บอกได้เลยประชันความโหดเลยนะครับ งานหินก็ต้องสมบุตรสมบันหน่อยนะครับ โอ้ดูนะครับใกล้เต็มเลยครับโอ้โห 1.3 คิวนะครับ อันนี้ผู้จัดการวิ่งหรือเปล่าครับน่าจะวิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่ง นี่ก็ฝึก ผมก็เพิ่งถึงมาเหมือนกัน นี่ก็ถามในหัวคัน 320D เมื่อกี้ ว่าตักอยู่ที่ไหน โอ้โห โอ้โห เข้าเน้นๆครับเนื้อๆเลยโอ้โห โอ้จัดหนัก เอาสักให้ร่วงเลยนะครับ เอาแบบว่าออกตัวนี่โอ้โหมีหอนหอนครับ โอเคครับนี่ก็จัดส่งแล้วนะครับจะเตรียมตัวจะปล่อยรถแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่มุมมองฝั่งข้างหน้านะครับมา ให้ดูกันงัดครับ ว่ายังจัดจ้านอยู่เหมือนเมื่อก่อนไหมครับแรกๆ แตกเลยหินแตกเลยครับเสียงเมื่อกี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมว่าจะไปโรงโม่นะครับของทวดเสือ ไปเปลี่ยน PM หน่อยนะครับ 2,500 กับปูซานนะครับ BX 200A นะครับ เปลี่ยน น้ำมันเครื่องตัวเดินแล้วก็ถ่าย น้ำมันเครื่องแล้วก็อีก3อย่างอะไรจำไม่ได้แล้วครับดู ในบิลนะครับใบเสร็จ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ต้องดูประมาณวันพุธนะครับพุธหน้านะครับ หรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับต้องลุ้นกันอีกทีนึงครับพอดีว่า ของมันยัง ไม่มานะครับแกยังไม่ได้ส่งของมาถ้าส่งมาก็ต้อง รอสักพักหนึ่งครับดีว่าต้องทำของ ชาวบ้านก่อนนะครับงานอื่นครับ โอ้โหดูนะครับ อันนี้ก็ต้องทำรั้วนะครับขึ้นมาอีกครับถึงจะดีเลยนะครับอันนี้ เป็นรั้ว3นะครับรั้ว4เอาไปเลยนะครับ จัดหนักไปเลยเอาให้ยางแตกนะครับออก โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ต้องขอตัวก่อนครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ถ่าย 320D อีกคลิปหนึ่งด้านหลังผมครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ